แล้วตอนนี้นะคะนุชมาอยู่ที่บูธ BYD ค่ะ ซึ่งเขานะคะ ปีที่แล้วเขาเรียกว่าขายรถอย่างถล่มทลายมาก ๆ เลยนะคะสำหรับรถไฟฟ้านะคะ ก็นุชว่านะเป็นเพราะ BYD นี่แหละทำให้รถหลากหลายรุ่นของทางจีนอะไฟฟ้าเนี่ยเข้ามาใช่ค่ะ
เข้ามาใช่ไหม
แล้วก็คุณเติ้ลนะคะ ปีนี้นะคะ มีอะไรใหม่บ้างในบูธของ BYD
ก็บอกได้เลยครับว่าปีนี้เป็นปีที่พิเศษมากๆนะครับ เพราะว่า BYD จริงๆแล้วมีทั้งหมด สี่ แบรนด์
ค่ะ
BYD เองอ่าอย่างว่างเอง แล้วก็ตัวฟางเฉินเป่านะครับ แล้วก็ตัวเดนซ่านะครับ
ค่ะ
เราเอาทั้งหมด สี่ แบรนด์นี้มาอยู่ในงานนี้ได้เลย
อืม
ถ้าเกิดมางานนี้ก็สามารถที่จะเห็นในทุกๆแบรนด์ของ BYD ได้เลยนะครับ
ค่ะ
ก็ตัว อย่างว่าง ยู ไนน์ นะครับที่เป็นซุปเปอร์คาร์นะครับก็บอกได้ว่าเอามาโชว์ที่แรกนอกจีนนะครับ
อืม
นอกแผ่นดินจีนที่แรกนะครับ ก็คือประเทศไทยนะครับ แล้วก็บอกเลยว่าตัวนี้ performance อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย แรงม้า
โอ้โฮเยอะมาก
แรงบิดอยู่ที่หนึ่งพันหกร้อย นิวตันเมตร
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นศูนย์ถึงร้อยเนี่ยประมาณ สอง วิกว่าๆนะครับ
คือถ้าเรียกว่าหลังติดเบาะนี่คงไม่พอ
แน่นอนครับ เพราะว่าตัวนี้ค่า G สูงมาก เพราะฉะนั้นตัวพวก body หรือว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันก็ต้องทำมาให้รองรับนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัว body ทำจากคาร์บอนไฟเบอร์
อืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อลูมิเนียม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งตัวนี้เอามาโชว์อย่างเดียว หรือว่ามีแผนที่จะจำหน่ายด้วยคะ
ตอนนี้เอามาโชว์ครับ ก็คือดูในเรื่องของตัว Market Feedback นะครับ
ค่ะ
เราก็ถ้าเกิดเราได้การตอบรับที่ดีนะครับ เราก็อาจจะไปคุยกับทาง Headquarter ว่าสามารถที่จะผลิตขับขวาให้เราได้ไหมนะครับ
อืม แต่จริงๆนะตัว Seal ที่ที่จำหน่ายอยู่เนี่ยก็ถือว่าแรง
ถือว่าแรงนะครับก็ตอนนี้แรงทั้งตัวรถแรงทั้งตัวแคมเปญ
อืมมากๆเลย ค่ะอา
นะครับ เพราะว่าแคมเปญตอนนี้เราลดตัว performance เนี่ยเราลงมา หนึ่งแสน บาทแล้ว
ค่ะ
จากราคานะครับหนึ่งล้านหกแสนอ่าหกแสนบาทประมาณนี้นะครับ ลงมาเหลือประมาณล้านห้านะครับหนึ่งสี่เก้าเก้านะครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ก็ตัวนี้บอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับ รวมถึงตัว Seal นะครับ Dynamic นะครับลดเลยแสนสองหกร้อยเอ้ยหกพันนะครับ ก็ราคาตอนนี้อยู่ที่หนึ่งล้านหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยบาทเท่านั้น
แล้วตัวที่เพิ่งจะเปิดเนี่ยค่ะ
นะครับ
Atto ทรี ที่เป็น
Atto ทรีเอ็มวายยี่สิบสี่
ที่เป็นรุ่นอ่าใช่ค่ะ Model Year
Atto ทรี เอ็ม วายยี่สิบสี่ เนี่ยราคาอยู่ที่หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพันบาทเท่านั้น
อ๋อ
ก็ลงจาก เอ็ม วาย ยี่สิบสาม มาประมาณแสนห้านะครับ
ใช่เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็คือจากตัวที่ Atto ทรี เนี่ยมีการลดราคาลงมาครั้งหนึ่งแล้วแล้วพอเปิดตัว
ใช่ใช่
Model Year สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยก็ถือว่าเปิดราคามาแบบว่าไม่ต้องคิดเยอะ
ครับ ใช่ แต่ตอนตัวนี้เป็นตัว extended นะครับ สี่อ่า สี่แปดศูนย์ นะครับ
ค่ะ
แต่ตัวที่ล้นก่อนหน้านั้นอาจจะปีเป็นรุ่นอ่า สี่หนึ่งศูนย์
อืม
นะครับ ก็ตัวนี้ก็มาพร้อมตัวอ่าภายในใหม่นะครับ ภายในจะเป็นสี dark blue นะครับ ก็ ได้รับ feedback จากลูกค้ามาเยอะว่าเบาะสีเทาเนี่ยมันเลือกง่าย เพราะฉะนั้นเราก็เลยทำสี blue เข้ามาให้นะครับ รวมถึงหน้าจอกลางนะครับขนาดใหญ่ขึ้นนะครับก็
ที่ใหญ่ขึ้น
สิบห้าจุดหก นิ้วเอามาจาก Seal นั่นแหละครับ
ค่ะ
ก็เอาตรงนั้นเอามาใช้ได้เลยนะครับรวมถึง
แล้วก็ในส่วนของล้อ
ตัวของยางและล้อนะครับ
อ่ายาง
ยางเราก็เปลี่ยนเป็น Continental นะครับแบรนด์ก็ให้มันเป็น global brand มากขึ้นนะครับ
ค่ะ
หน้ากว้างมากขึ้น สองสามห้าทับห้าสิบ นะครับ
อืม
แล้วก็ขอบ สิบแปด
พอเวลาเราหน้ากว้างเนี่ย
นะครับ
ก็จะทำให้การขับขับก็
ดีขึ้นนะครับการเกาะถนนนะครับ
ดีขึ้นนุ่มนวลขึ้น
การทรงตัวนะครับ ก็ขับได้มั่นใจมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
ความนิ่มนวลก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ ยังมีในเรื่องของสไตล์การเป็นรถ Family นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ แล้วก็ไม่เท่านั้นนะครับ เรายังเอารถ Seagull นะครับ ที่ลูกค้าหลาย ๆ ท่านถามนะครับ ว่ารถน้องเล็กของเราเนี่ยมาโชว์เมื่อไหร่อะไรนะครับ
ค่ะ
มาขายเมื่อไหร่ก็เอาตัวเป็นๆมาโชว์นะครับ
มาแล้ว
แล้วก็รวมถึงตัว Sealion Sealion เนี่ยก็เป็นรุ่นรถนะครับที่ยังไม่ได้ขายในจีนนะครับ เราเขาก็ให้เรามาโชว์ที่ประเทศไทยเป็นที่แรกเหมือนกันเช่นกันนะครับสำหรับ Sealion ก็เป็นรถก็เรียกว่าเป็นเหมือน เอส ยู วี Coupe นะครับ ก็สวยหรูดูแพงนะครับสำหรับตัว Sealion นะครับ แล้วก็มีซ่ง Max ซ่ง Max เนี่ยเป็นรถ เอ็ม พี วี นะครับหกที่นั่งหรือ เจ็ด ที่นั่งนะครับก็ตัวนี้ก็สามารถที่จะตอบโจทย์รถเขาเรียกว่าเป็นรถครอบครัวจริงๆ
อา
รถครอบครัวขนาดแท้เลยนะครับพามาพร้อมเทคโนโลยีความปลอดภัยขั้นสูงนะครับ ก็สามารถขับได้อยู่ประมาณห้าร้อย กิโลเมตรต่อหนึ่งการชาร์จ
เยอะมาก
เอ็น อีดีซีนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ
ๆเลยอะค่ะ
Seagull ก็ขับได้อยู่ประมาณ สี่ร้อย นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าเอามาทุกรุ่นนะครับ รวมถึงตัวเบาไฟ
อา ต่อไป
ก็ตัวเบาไฟเนี่ยก็เป็นรถเขาเรียกว่าเป็น off-road design นะครับ เป็นแนว boxy นะครับ ก็เทคโนโลยีที่เป็นตัวออฟโรดเนี่ยก็จะจัดเต็มให้เช่นกันนะครับ Denza ดี ไนน์ รุ่น Premier นะครับ ตัวนี้ก็บอกได้เลยว่าข้างในเนี่ยถ้าเป็นตัว Premier เนี่ยเป็นเหมือน First Class เลย ข้างในเนี่ยเบาะนั่งสามารถปรับได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ
ใช่
ยืดขาตรงนะครับ มีเบาะนวดให้ด้วย
ใช่
นะครับ
แถมมีตู้เย็นด้วย
มีตู้เย็นด้วยนะครับ
<chuckles>
ก็เป็นในเรื่องของ private มีการกั้นข้างหน้าข้างหลังไม่ให้ทาง driver
แต่ว่าตัวไอ้ Parti Partition
สามารถที่จะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้
เลื่อนได้แล้วก็เป็นจอได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
เพราะวันนั้นนุชแอบไปดูมาก็คือแบบโอ้โฮ
อ๋อ หรูหราไหมฮะ
สบายมากค่ะ ก็คือแบบว่าไม่อยากลง
ใช่ใช่
ไม่อยากลงจากตรงนั้นนะ
ไม่อยากลงเลย <laughs> ใช่
แอร์เย็นฉ่ำ แล้วก็ ก็คือ challenge กับพวกพี่ ๆ ที่ถ่ายก่อนว่า
ครับ
ลองหาตู้เย็นของ สอง คันนี้ให้เจอที่อาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อาอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยก็มีการซ่อนได้ดีครับดีไซน์ได้ดี
ค่ะใช่
นะครับครับผม
มีโอกาสไหมคะที่จะเข้ามา?
ตัว Denza ก็มีโอกาสเข้ามานะครับ ตอนนี้เรามีการทำในเรื่องของตัวจองสิทธิ์เนาะก็ถ้าลูกค้าจะจองสิทธิ์นะครับ สองหมื่นห้าพัน บาทเนี่ยลูกค้าจะสามารถเอาตรงเนี้ยไปเป็นส่วนลด
อา
ตอนที่ออกรถได้ในราคาห้าหมื่น
ก็
บาท
เป็นส่วน อ๋อสองเป็นทสอง
เป็น value ห้าหมื่นบาท
เท่าเพิ่มขึ้นมา
ง่าเป็นเท่าหนึ่งเลยนะครับ ก็คือสามารถที่เอาไปใช้ตรงนั้นได้นะครับ
อ้อ ถือว่าถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจเราก็จองสิทธิ์ไว้ ก็คือ สองหมื่นห้าพัน บาท แต่ว่าตอนออกรถเนี่ยรับเป็นส่วนลดเงินสดห้าหมื่นบาทเลยนะคะ
ห้าหมื่นบาทนะครับใช่ครับผม
ก็หลัก ๆ ของ BYD ของงานมอเตอร์โชว์วันนี้มีอะไรที่จะเพิ่มเติมอีกไหมคะ?
ครับผม ก็อ๋อมีอันนึงนะครับขาดไม่ได้เลยน้อง Dolphin ของเรา ก็มีแคมเปญสุดพิเศษมากเช่นกันนะครับ ก็คือสามารถตัว สี่เก้าศูนย์ เนี่ยมีส่วนลดถึง หกหมื่น บาทนะครับ ตอนนี้ราคาก็ลดลงมาแล้วนะครับสำหรับตัวไม่ถึง แปดแสน นะครับ เจ็ด แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นตัว สี่หนึ่งศูนย์ นะครับ ก็ราคาลดลงมา สี่หมื่น บาทนะครับ จะอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ และคนที่จองนะครับตอนนี้นะครับสามารถที่จะได้รับ gift set ยูโรยูฟ่ายูโรนะครับ เพราะว่า BYD อ่า Headquarter เนี่ยเป็นอ่าแบรนด์จีนแบรนด์แรกนะครับ ก็เป็นแบรนด์จีนอ่าที่เป็นรถไฟฟ้าพลังงานทางเลือกนะครับพลังงานใหม่นะครับ เป็นแบรนด์แรกที่เข้าไปเป็นสปอนเซอร์ให้กับยูฟ่ายูโรนะครับก็สามารถที่ได้
อ๋อ
gift set มีสิทธิ์ที่จะได้ลุ้นนะครับไปอ่าชม
อ๋อไปประชุม
รอบ เลิศที่เยอรมันนะครับ ตัวนี้นะครับ
อ๋อ ถือว่าเรียกว่าแคมเปญเร้าใจแล้วก็โปรโมชันเนี่ยทำให้ ลูกค้าที่รักการรักการดูฟุตบอลอยู่แล้วเนาะก็อยากที่จะมาเป็นเจ้าของรถ
ใช่ครับใช่ครับ
BYD
ได้
ซึ่งราคาของเขานะคะและโปรโมชันเนี่ยดีมากๆเลยแล้วก็หลากหลายรุ่นทั้งจำหน่ายแล้วก็มีมาโชว์นะคะ
ครับ ที่มาโชว์ใช่ครับ
มาชมได้ค่ะที่บูธ BYD นะคะวันนี้นะคะขอบคุณคุณเติ้งมากค่ะสำหรับข้อมูลดีๆค่ะ
ยินดีมากครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะนุชพาทุกท่านเข้ามาอยู่ที่บูธ BYD นะคะ ซึ่งคันละข้างๆนี้นะคะ ถือว่าเพิ่งเปิดใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ก็คือเจ้า Seal U ดี เอ็ม ไอ ค่ะ ซึ่งคันนี้นะไม่ใช่รถยนต์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกับทุกๆคันที่เขาเปิดมานะคะ ก็คือเขาก็เป็นหนึ่งในคอนเซปต์ Ocean X นั่นแหละค่ะ การดีไซน์ของเขาด้านหน้าเนี่ยเราจะเห็นว่าเขาอะดีไซน์คล้ายๆเจ้า Seal ที่เป็นตัวซีดานนะคะ แต่ตัวนี้ก็คือเป็น เอส ยู วี ค่ะ เป็นรถไซส์ C segment นะคะ ขนาด ห้า ที่นั่ง ตัวนี้นะคะ อย่างที่เราบอกว่าไม่ใช่รถยนต์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เขาคือรถยนต์ที่เป็นพลังงานไฮบริดค่ะ ด้านหน้าของเราเนี่ยค่ะ ก็คือเขาจะเห็นว่าเขามีการออกแบบใหม่นะคะ ตัวของสีรถเนี่ยก็ยาวมาถึงตัวด้านล่างเลย ตัวกันชนนะคะ แล้วเขาก็จะมีตัว เราจะเห็นว่าเขามีกล้องนะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ค่ะ แล้วก็ไฟ daytime ของเขาเนี่ยก็จะยาวลงมาค่ะ ก็จะเหมือนแบบเพิ่มนะคะ ให้รถมีความสูงขึ้นค่ะ ดีไซน์ออกมานะคะ ค่อนข้างลงตัวเลยนะคะ ภายนอกคันนี้เขาคือสีขาวนะคะ แล้วก็ในรุ่น standard เนี่ย รุ่นล่างเนี่ยก็จะมีสีขาวกับสีดำ ถ้าเป็นรุ่นที่แบบว่า up ขึ้นมาอีกนะคะ ก็จะเป็นสีเทาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้างๆกันค่ะ ตัวล้ออลอยนะคะ เขาจะเป็นล้ออลอยขนาดนะคะ สิบเก้า นิ้วค่ะ ยางของเขาใช้ สอง สามห้าทับห้าศูนย์ อาร์ สิบเก้า ค่ะ ตัวนี้เขาจะออกแบบนะคะลวดลายล้อมาเป็นแบบสี two-tone นะคะ สีดำแล้วก็เล่นกับสีเงินค่ะ แล้วตัว โลโก้ของเขานะคะ ก็จะเป็น BYD ค่ะ ด้านข้างนะคะ กระจกมองข้างจะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นกล้องนะคะ ก็เท่ากับรถคันนี้เขาก็จะมีเรื่องของฟังก์ชันความปลอดภัยมาค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะ มือจับของเขานะคะ ก็จะเป็นโครเมียม แล้วก็เป็นสีเดียวกับตัวรถ ตัวนี้เขาก็จะใช้แบบว่าการเข้ารถนะคะ แบบ keyless นะคะ ก็คือเดี๋ยว เราแค่พกกุญแจนะเราก็เปิดประตูปิดประตูได้เลยนะคะ อย่างที่เราบอกนะคะ คันนี้จะเป็นตัวที่ plug-in hybrid ก็คือก็สามารถที่จะนะคะชาร์จไฟเข้าไปได้ ตัวนี้รองรับทั้ง เอ ซี แล้วก็ ดี ซี ค่ะ ตัวแบตเตอรี่ของเขานะคะ เขาจะมีขนาดถึง สิบแปดจุดสาม กิโลวัตต์อาวนะคะ ก็คือวิ่งได้ประมาณ เก้าสิบ กว่ากิโลนะคะ สมมติวิ่งด้วยไฟฟ้าเพียวเนี่ย ส่วนถังน้ำมันนะคะ เขาก็ หกสิบ ลิตรเลยทีเดียว จะอยู่ทางด้านนู้นต้องเปิดจากในรถนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกัน พอเข้ามาดูด้านในนะคะ เราก็จะเห็นถึงความหรูหราและพรีเมียมของเขานะคะ ซึ่งตัวนี้ตัวแดชบอร์ดด้านหน้าของเขาเนี่ยก็คือจะดีไซน์ออกมา ตัวนี้เราจะเห็นว่ามีตัวที่เป็นตัวเอ่อ ambient light นะคะ ที่เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็หน้าจอขนาดใหญ่นะคะ สิบห้าจุดหก นิ้วของเขาเนี่ยก็จะหมุนได้นี่เลยตามสไตล์ของทางของ BYD เขานะคะ แล้วก็คือเราจะสามารถเนี่ยปรับใช้ได้เลยนะคะอ่าปุ่มที่อ่าอยู่ด้านล่างด้านนอกเนี่ยก็จะมีเรื่องของตัวอ่าจะมีการวิ่งนะคะที่เป็น อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตัวนี้ก็เพิ่มเสียงรถเสียงของวิทยุนะคะ แล้วก็เป็นเกียร์ที่เป็นเกียร์ไฟฟ้าตัวนี้ แล้วก็ที่ชาร์จไฟแบบ wireless charger นะคะ ชาร์จโทรศัพท์มือถือเนี่ยสองจุดเหมือนตัว Seal เลย แล้วก็ด้านล่างนะคะ เขาจะมีตัวของเสียบไฟนะคะ ซึ่งเป็น Type C กับ Type A แล้วก็ที่วางของเล็กๆน้อยๆค่ะ ด้านในก็จะมีนะคะแบบกล่องสำหรับเก็บของแล้วก็ที่วางแก้วน้ำค่ะ ด้านข้างเนี่ยเขาก็จะมีที่วางแก้ววางขวดวางแก้วเหมือนกัน พวงมาลัยนะคะจะเป็นแบบว่าอ่าสามก้านนะคะ ตัดท้ายค่ะเป็นเป็น D shape นะคะ ตรงข้างของพวงมาลัยนะคะ ก็จะเป็นแบบว่า multi function ค่ะ ตัวนี้ก็คือเราควบคุมอ่าตัวนี้เขาจะมี adaptive cruise control นะเอ่อ stop and go ด้วย เพราะว่าเขามีกล้องนะคะ สามร้อยหกสิบ แล้วก็มีเรดาร์ที่จับรถคันข้างหน้าค่ะ ตัวนี้เราจะเห็นว่าเขาจะใช้วัสดุนะที่เป็นตัว soft touch นะ ค่อนข้างที่จะเยอะเลย แล้วก็เล่นด้วยอ่าตัวที่เป็นอ่า piano black แล้วก็ตัวโครเมียม ก็ทำให้รถด้านในเนี่ยมีความหรูหรา ตัวเบาะของเขานะคะก็จะเป็นสี two-tone ค่ะ ตัวนี้ด้านนอกตัวนี้สีขาวนะคะ ด้านในจะเป็นสีน้ำตาลนะคะ น้ำตาลแล้วก็เทา แล้วก็เดินด้ายสีส้มค่ะ ที่พักแขนนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเขาจะมีหลังคาที่เป็น panoramic glass roof นะคะ ก็คือแล้วก็เปิดได้ด้วยนะ แต่เราอยากปิดเนี่ยก็ได้ ตัวนี้มีม่านด้วยนะคะ เราก็สามารถเปิดและปิดม่านได้ด้วยค่ะ เพราะว่าปกติรถทั่วไปตอนนี้นะ ถ้าเป็น panoramic glass roof เนี่ยยาวไปถึงด้านหลังเนี่ยเขาจะเป็นกระจกเลยค่ะ แต่ตัวนี้เราสามารถที่จะปิดม่านได้ด้วยค่ะ ก็ถือว่าก็อากาศบ้านเราเนาะอากาศค่อนข้างร้อนแต่ก็ถือว่าตัวนี้ก็ตอบโจทย์ดีค่ะอ่าตัวกระจกก็จะเป็นตัวปรับแสงนะคะ แล้วก็นี่ค่ะมีม่านอ่าตัวบังแดดเนี่ยม่านบังแดดเขาก็จะมีกระจกแล้วก็มีไฟด้วย ด้านในเนี่ยเราจะค่อนข้างเห็นว่าเขาเนี่ยมีความแบบสวยนะคะ แล้วก็ดูพรีเมียมมากยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งตัวเอ่อ BYD Seal U ตัวนี้นะคะ เขาสามารถให้ทุกคนนะคะมาดูแล้วก็มาจองสิทธิ์ได้เลยค่ะ ก็ค่าจองเนี่ยก็ ห้าหมื่น บาทนะคะ แล้วก็จะแบบพร้อมรับแพ็กเกจของตัว BYD ที่เป็นเป็นแพ็กเกจของการบำรุงรักษาของเขานะคะ แล้วก็ส่วนรถเนี่ยเขาบอกว่าเขานะคะจะสามารถส่งได้ไตรมาสสี่นะคะของปีนี้เลย แล้วก็อาจจะเป็นต้นไตรมาสเลยหรือว่าปลายไตรมาสซึ่งเป็นงาน Motor Expo นะคะ แต่ก็ลองดูค่ะว่าถ้าท่านใดนะคะสนใจ รถ BYD อยู่แล้ว แล้วก็คือว่าอยากจะแบบว่า up จากที่เป็นรถซีดานขึ้นมาให้เป็นรถ เอส ยู วี แต่ตัวเนี้ยก็ไม่ใช่รถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ยังเป็นตัว Plug-in Hybrid ก็เราสามารถเติมน้ำมันไปได้ แต่ว่าเขาบอกว่าคันนี้นะ ถ้าเติมน้ำมันด้วย แล้วก็วิ่งด้วยไฟฟ้าด้วยนะ รวมๆกันแล้วก็เป็นพันกว่าโลเลยค่ะ เราก็ถือว่าไปเหนือไปใต้เนี่ยก็แทบไม่ต้องเติมน้ำมันอีกค่ะ